สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน มาพบกับสองสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลุย หวยเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหอยกี้พี่น้อง บางคนก็บ่ทันฮู้เนาะหอยกี้มันเป็นไดมื้อนี้สาวปิ่นสิพามาเก็บหอยกี้เนาะพี่น้องเนาะตามลำห้วย วันนี้มากับน้องออมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป่าลุง
น้องออมน้อยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่าหอยกี้เพิ่นหาเป็นเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมันอยู่เนี่ยนี่พี่น้อง
สองอัน
เอาในได้บัดนี้น้องออม
มันอยู่กับในนี่ เทียมซับ
มาให้ปลาลูกมึงดู เนี่ยพี่น้องเป็นแบบนี้เนาะ อุ้ย เปิดและบ่ มันเป็นหอยบ่
โดย
เอากระขู่เข้ามา นี่พี่น้อง
สองอัน
อันนี้ก็แม่นบ่ร้อยแม่นนะคะ
โดย
หน่วยใหญ่เลย เป็นแนวนี้เนาะ ล่างซะก่อนติ อยู่ตามลำห้วยพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่เนาะ เมนูกะ สิเอาไปพัดก็ได้พี่น้องเฮาไปแกะออกแล้วเฮากะเอาไปพัดหรือว่าเฮาสิย่างก็ได้พี่น้องหรือว่าก้อยก็ได้เนาะ เนี่ยมันอยู่ตามลำห้วยตามน้ำไหลอะไรพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นห้อยของมันดอก อาหารบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินแบบธรรมชาติอันนี้มันตายแล้วปุ๊นี่ ตายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันตายแล้ว
มันหนักบ่
มันตายแล้วมันอันนั้นแหละ มันแตกแล้วไป เขากักเนาะ
จะเอาเสียมซับมันจะ
เทียมง่ายขึ้นเนาะ
ได้
ป้าหน่วยใหญ่แท้น้องอ้อม โอ้โห นี่พี่น้องนี่ หน่วยใหญ่แห้ง
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีกแถว หลายหลายแถว
เลาะไปอีก อยู่ตามน้ำไหลนะพี่น้องเนาะ แต่ว่า น้ำแห้งแล้วมันก็ยังอยู่คือเก่าเพราะมันเขากักเนาะ นี่น้องออม นี่นะ โอ้โห นี่น้องออม ง่ายขึ้นมา ง่ายขึ้นมา นี่อยู่ในน้ำเนาะ ป๊าดหน่วยใหญ่แท้นี่ ห้าเบิ่งน้องออมห้าเบิ่ง บ่ได้น้องออมเด่นนะเด่นนะ เออนั่นแหละ ใหญ่บ่ฮะป๊าดเอามาเบิ่งดูฮะ ป๊าดใหญ่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่อ้วนๆนักๆ
นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหพี่น้อง ล้างน้ำให้มันงามเนาะ
อ๋อ ไปเหยียบมันไหม
โห
มันมากินได้กับบ่ฮะ
นี่นี่นี่มันอยู่เนี่ยนี่นี่นี่ป้านี่ละลายอีหลีนี่นี่
เอาโลดแล้ว
เอาไงน้องอ้อมมาไงให้แน่นี่
ไปเผาบ่ได้เด้อหอยอันนี้
ตรงแนมเนาะ นี่นี่ก็แม่นได้นี่แม่นน้องออม
เอาแล้ว หายังหาหอย อันนี้เขาเอิ้นหอย
ป้าหลายอีหลีหม่องนี่
เอาโลดเอาโลดเบิ่งฮะ
นี่พี่น้องมันอยู่แนวนี้ไหม นี่
ได้แล้ว
นี่นี่ง่ายขึ้นด้วยฮะ นี่
เบิ่งนี่
อันนั้นก็แม่น
แม่นเลย
อุ้ย มาล้างน้ำ
แม่นคือบ้าน
งาม มาเก็บใส่กระคูน้องออม
เพิ่งเลยบ่ได้หาหอยอันนี้หาบ่อยากเป็น
<laughs> จักมันอยู่แนวใดบ่บ่แล้วเพราะว่าอยู่น้ำมันหินนี่
นี่ป้า
แม่นบ่เอาง่ายขึ้นมา น่ะ ป้าหน่วยใหญ่แท้นะน้องออมนะ ใหญ่อ้วนๆอ่ะเก็บใส่กระขู่เฮา เก็บใส่กระทังเฮา
หาคักแล้วบ่นะมันน่ะ
คักเลยได้ นี่แม่บักลายหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลยนี่
เออแม่นได้น้องออม
เหยียบมันโอ้
ใหญ่น้องออม นี่เด้นี่เด้หน่วยนี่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 สองหน่วยแคมกันนี่
น่ะ
น่ะ น่ะ เอาแม่น้องออม ไปล้างน้ำซะก่อน เขาแนมบ่อยากเห็นมันได้มันเข้ากัก
นี่อะไรนี่
อันนี้คือหอยกับกี้เนาะ เอาน้องออม
กับกี้
ง่าย
เห็ดหลายได้หลายเมนู ก้อยก็ได้ ผัดก็ได้
นี่
นี่นะนี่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 
เห็นบ่
นี่นี่
ใช่ไหม
หน่วยใหญ่อีหลี
ใช่ไหม
นี่เด้นี่
เอาอยู่เลยมันมีอยู่นี่
ป้าหน่วยใหญ่แท้นี่
หาเผาบ่ได้เลย
บ่ได้
นี่นี่
น่าเห็นนี่นะน้องออม โอ้มันอยู่น้ำหินนี่เนาะ โอ้ มันจะคือหินได้ฮะแน่เหมือนจะเห็นมัน
เออแม่นเลย แม่นเลย
เห็นนี่บนน้องออม โอ้ลายดีหม่องเดียวเนี่ย เป็นซิป
เออหาลงไปน่ะ
ได้นี่
เห็นปะเออน้องออมง่ายก็ได้ หน่วยใหญ่เนาะ แน่เหมือนจะเห็นมันเด้นี่เด้น้องออมน้องออม นี่มันอยู่จังสีพี่น้องเอ้ย
มันอยู่จัง
ง่ายขึ้นมาโอ้
เด่นป้า
อ๋อเอาใหม่เนาะ
โอ้โห
เด่น
น่น น้องออมคือหมานแท้นี่ นี่เด้นี่นะมันป้าหมองเดียวกับพ่อกินนี่นะนี่ น้องออมเอาไปล้างอะ
สวยงาม
เด่นนี่
อันนี้ก็แม่นี่ ง่ายคือน้องออม <laughs> เอาหมองเดียวกับพ่อ
บ่อนมันมีน้ำหลาย
แม่น
มีน้ำเหลือกเลยมันมี
นี่นะพี่น้องเลย เอาน้องออมไปล้างอะนะ ตัวใหญ่น้องออมอัน ขุดไว้เนาะ น้องออม นี่น้องออมมาขุดนี่น้องออมนี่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 สองหน่วยสามหน่วยนี่ นี่นี่พี่น้องนี่นี่น้องออมมาพี่มา นี่สองหน่วยนี่นี่นี่
ตัวนี้เลยเนาะไอ้เบิ่งแต่มัน
เบิ่งแต่สีเนาะ <laughs> น้อยอีนี่ น้อยก็แซ่บเด้ น้อยหลายบ่เอาบ่ โอ้โหหน่วยนี่นะ สุดยอด
เสียมซับ ดินกะอ่อน
เสียมงอยขึ้นมา ง่ายขึ้นมา โอ้ขากอะไร นี่นี่เนาะ
พี่
นี่เด้น้องออมน้องออม
ใหญ่ อยู่พี่
น่ะ
คือลงเหลือกแค่
<laughs>
ลงแล้ว
เอาเก็บมาใส่กระถางเลย นี่เด้น้องออมนี่ นี่มันอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเคยกินบ่
ผู้ใดแน่เคยกินบ่หอยกับกี้ หรือหอยกี้ซื่อๆเนาะบางคนก็เอิ้นหอยกี้บางคนก็หอน บางคนก็เอิ้นหอยกับกี้ป้าหน่วยใหญ่แท้นะ
สะอ่อนเนาะ
มีลายหอยได้หอยโขง หอยจูบ หอยเชอรี่
ว่างมาได้นี่สดแล้วสดนี่นะ
ว่างบ่นี่นะ
ว่างมาได้บ่นี่ นี่เอา ลอยมาเอาลูกเอาลูก
สองอัน
โอ้โห
สามอัน
วางเป็นดูด
นี่ตัวนี้
ดูดแล้วมันบกจมแห้งบาน
ไปลูก นี
ป้า
่
เถอะ
พี่น้องส้มน้ำกันพี่น้อง
<laughs>
โอ้หัวหน้าผ้าเอามานี่
ห้าหอย
อืม
เก็บมาน้องกันน้องอ้อมใส่กระถางแล้วได้หมากใหญ่ๆเถอะ
มาถึง
นี่
สองอัน
สองเลย ไม่ต้องไปใส่แบบนี้
น้อย <laughs> ยับไปเรื่อยๆยังอันนี้
ไปเรื่อยๆเถอะ
โอ้ คนบ่แม่คนบ่นี่
<laughs>
กลายไปเลย
เขาจะเห็นมันนี่
แน่มันอยากเห็นเนาะ
เอาแล้วมวนใช่
น่ะเด้น่ะสองหน่วยเทียมกันเนี่ย
ใช่
นี่
นี่
แมน เอามาน้องออมน่ะ
โอ้ยระวังตายอย่าหัวขี่เป็น
มวนพี่น้องเลย
นี่ง่ายเลยเลย มองเรียกกับพ่อเลยนี่
นี่
เอาไป
ลายแห้ง
แล้วใส่กระถางไปแล้ว
เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สามหน่วย
สามผู้
สองหน่วย
สอง
เรากำลัง
นี่อีกบ่ นี่สามผู้
โอ้ยตายตายตายแล้วนี่
<laughs>
แล้วกันบาน นี่น้ำมัน
เห็นเบิร์ดนั่นมันมี
นี่น้ำมัน
เป็นเรื่องแล้วเนาะ
นี่
แน่บ่เห็นมัน ต่อเป็นหน่วยใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวกัน มันมักอยู่นั่นนี่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่
นี่แม่นละ โอ้
เริ่มเห็นแล้วเบื้องนี่ก็ได้
เห็นแล้วบอล
เราจะย้ายไป
ใหญ่ขึ้นน้องอ้อม โอ้โห ใหญ่แห้ง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากน้องอ้อม ปลาโถ
หน่วย หน่วยพอได้กิน
หน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยพอได้กินหน่วยพอได้กิน
เนี่ยลืมนี่ใช่ใช่ละ พอที่มันใช่ละ
<laughs> ลืมหมองซ้ำ
เร็ว ฮะพี่
ให้เอาเข้าไป
นี่
นี่น้องเอ้ย
เลย
อ๋อ
พูดอะไรมันน้อง หน่วยใหญ่เนาะ ว้าโถ นี่นี่หน่วยนี่
หน่วยหนึ่ง
นี่นี่ ม่วนขนาด
บวนเลี้ยวนี่กันเลย
<laughs> ไงพวกนี้ก็มี
ไหนปะลุง
เนาะ
อ๋อ
ผักขนาดเลย
เนี่ยนี่ปะ พูดแล้วป้อนหน่อย
มาน
บ่ระวังนี่เนาะ
<laughs> อยู่เป็นหม่งเนาะ อยู่เป็นหม่งเป็นบ่อนอันนี้ก็แม่นจ้ะน้องออมบ่แม่นเนาะ
บอกแม่
นี่สิกินบันไดบ่
<laughs> มันอยู่เลิกเนาะตอนนี้เนาะ
เนาะ
มันเฮากับสางเพื่อนดิ
บ่ได้มากูมาเลย
นี่ เจ๊นี่ปะ
นี่บะ
โอ้คุณแม่เด้อ
<laughs> มันบ่ใหญ่เนาะเนาะ
มันบ่ใหญ่ด้วย
หาตามงุนตามมันเลิงหินน่ะนี่แน่น้องออม จะอยู่สีนะพี่น้องเนาะแน่มาอยู่เห็นมันได้ มันบ่เบิ่งคักๆน่า
แต่บ่เบิ่ง สั้นมันหยีไปซ้ำ สั้นมันบ่เห็นมันเหยียบไปเลย บางเสียคนบ่เห็น
มันอำพรางได้เนาะมันอยู่งุนหินอยู่ทางมันหิน นี่พี่น้องอยู่ในนี้เนาะนี่
สามหน่วยพอดี
สามหน่วยบ่
นี่ หน่วยหนึ่ง
โอ้
สอง
หน่วยที่สาม ดินเหนียวเนาะ ออมนี่เก่งเก่ง
เพิ่มแล้วบ่
เครื่องกระขู่เลยเด้ เครื่องกระทังเลย
เต็มก็ได้
นี่นะพี่น้องหาแป๊บเดียวเครื่องกระทังใหญ่เลย ได้มาแล้วเราก็สิมาล้างพี่น้องเนาะเบิ่งแน่นะห้อยเขาเลยพี่น้อง โอ้โหกระถางเตกเด้ <laughs> มานอดีนะน้องออมเนาะ มานขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
แล้ว
แม่น เดี๋ยวพี่น้องหาตามลำห้วยเลยพี่น้องมันอยู่ตาม อันพลานหินเนาะ ตอนนี้น้องออมกำลังล้างใส่กระถางเนาะ ผู้ใดแน่นอนเคยกินพี่น้องหอยกี่นี่ ข้างในมันก็สิคล้ายๆหอยแมงภู่พี่น้องเอ้ย หอยใหญ่นะน้องออมเนาะ เราก็สิมาล้างน้ำล้างขี้ดินมันออกเขาจัง
ใหญ่ๆขึ้น
เวลาเมื่อมันจังบ่ อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้าวโบราณเนาะเขาเจ้าแบบว่า บ่มีแนวซอสมาหุงนะพี่น้อง เอาหอยอันเอาเปลือกหอยกี่นี่พี่น้องเอ้ย
ไปคู
ไปอัน ไปทูทูทูแล้วให้มันเป็นแบบว่า ให้มันโกนนี่นะพี่น้อง เห็ดในซอสหมูหุงได้ซื้อพี่น้องเอ้ย แบบห้ามบ่มีมีดแบบมีดซอสหมูหุงเด้ คักๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็บ่ใส่แล้วพี่น้อง
เพราะว่ามีแนวซ้อมมาหุงแล้ว
แบบว่า แม่น โบราณตะกี้เขาเจ้าน่ะสลาดพี่น้องเอ้ย แบบว่า แก้สถานการณ์ได้แบบ
บางเถื่อก็เฮ็ดไปขายก็ได้
<laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะป้าโถ ครึ่งกระทังเลยพี่น้องเอ้ยครึ่งกระทังสีหน่วยใหญ่ๆนะน้องออมเนาะ
หลาย
เอาก็สิกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ม่วนบ่น้องออม
ม่วน
<laughs> ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี